เล่นของมันเบาๆ เล่นของมันเบาๆ โต้ แบกเมย์แม่อีกแล้ว โตโต้ โต้เหมือนกันเลย หมาแล้วเป็นยังไง หมามันก็รักลูกมันนะ แต่พวกผมเป็นคน คนอย่างพวกผมอ่ะ โต้ถ่ายทำไม ไม่มีสิทธิ์พ่อคนเลย ฮะถ่ายทำไม หนูไม่ได้ถ่าย เขาคือผมไม่มีหัวจิตหัวใจเลยนี่ไง ใช่ ตัวอะไร
มาทอด คุณหมู คุณหมู อร่อยดูนี่ในอร่อย หมูทอด ห้านี่เชอร์ คุณหมู คุณหมู
สนับสนุนโดย โคยกู นมเปรี้ยวปากออนทัวร์เอไชยามิตรชัย ควายคำ คมแล้วก็ไม่ดีแรงอร่อยดีค่ะ โคโค่ หอยโข่งขอบเขต ความคิดเห็น อร่อยดีนะ
โต้ถ่ายทำไม ฮะ ถ่ายทำไม หนูไม่ได้ถ่าย ถ่าย เรา เดี๋ยวโต้จะ คน โต้
แบล็กเมย์แม่อีกแล้ว
โต้โต้ โต้กันได้แล้วเลย
อาย เขายังไม่ทำอะไรเลย
หมดอยู่เลยนะ
กูแนงแนว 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 ตั้งโตกูแนงแนว
อะไร โต้ถ่าย
มือกันมือกัน มือกันเด็กกันกับ กับ
ทุ่ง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 
ทนทนทนสร้างเบอร์ละ ทนทน
ใครพูดเนี่ยใครพูดเนี่ย
ทนทน
ไอ้โก อะไร โอ้ย ขโมยเหมือนเล่น
อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่หวาน
ใจเย็น
ไม่หวานไม่หวาน ดัน
ครับผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โต้ แบล็กเมย์แม่อีกแล้ว
โตโต้ โต้มันได้เลย
อาย เขายังไม่ทำอะไรเลย
กูแนงแนว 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 ตั้งโตกูแนงแนว
เล่นกับมันเบา
โต้ แบล็กเมย์แม่อีกแล้ว
ๆโตโต้ โต้มันได้เลย
อาย เขายังไม่ทำอะไรเลย
กูแนงแนว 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 ตั้งโตกูแนงแนว
อะไรอยากถ่ายนะ โต้ถ่าย
ตัวก็ตัวเล็กเลยเดี๋ยว สั่งใหม่สั่งใหม่แม่สั่งใหม่เลย
อะไร
ชอบเก็บของที่ตกไงก็
เล่นกับมันเบา
โต้ แบล็กเมย์แม่อีกแล้ว
ๆโตโต้ โต้มันได้เลย
อาย เขายังไม่ทำอะไรเลย
ปัง ไฟดับ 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 อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
ผีหลอก
อ่ะ
ผีหลอก ฮีโร่แล้ว
ไปแย่มัน
เล่นกับมันเบาๆ
โต้ แบแม่แม่อีกแล้ว
โตโต้ โต้มันได้ตามเลย
อะไร ก็ยังไม่ทำอะไร
กูแนงแนว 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 ตันโตกูแนงแนว